สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านด้วยนะคะ วันนี้จะมาสอนเพิ่มแชร์ค่ะ เป็นเทคนิคง่ายๆในการเพิ่มยอดแชร์ของ TikTok ได้รวดเร็วมากๆเลย คลิกลิงก์ด้านล่างกันมาได้เลยนะคะ เข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์ KMM-TH แล้วนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้นะคะ เป็นเว็บไซต์บริการ เพิ่มไลค์เพิ่มแชร์ เพิ่มคอมเมนต์ เพิ่มรีวิว และบริการอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มเลยค่ะ เป็นบริการออนไลน์ 24 ชั่วโมงค่ะ มีแอดมินคอยบริการตลอด 24 ชั่วโมงเลยเช่นกัน เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งาน สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลย ใส่ชื่อผู้ใช้งาน อีเมล ชื่อจริง นามสกุลจริง รหัสผ่าน ยืนยันรหัสผ่าน อย่าลืมติ๊กตรงนี้ด้วยนะคะ กดสมัครกันไปได้เลย หรือสมัครผ่านลิงก์ Google ได้ตรงนี้เลยค่ะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดที่เคยล็อกอินกันไว้แล้ว สามารถย้อนกลับได้เลยค่ะ กดเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ ก็ด้านบนสุดตรงนี้จะเป็นแพลตฟอร์มนะคะ แต่ละแพลตฟอร์มก็จะมีแต่ ของแพลตฟอร์มนั้นๆเลยนะคะ บริการของแพลตฟอร์มนั้นๆค่ะ แต่ละบริการหมวดหมู่ด้านในตรงนี้นะคะ จะเป็นบริการของแต่ละบริการอยู่ด้วย ก็ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มไลค์เพิ่มแชร์เพิ่มคอมเมนต์เพิ่มรีวิวของบริการของหมวดหมู่นั้นๆนะคะ ก็เลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยค่ะ แพลตฟอร์มหน้าบนสุดตรงนี้ค่ะ เลือกเป็น TikTok นะคะ ในส่วนหมวดหมู่บริการตรงนี้เลือกเป็นเพิ่มแชร์นะคะ บริการเพิ่มแชร์ จะอยู่ด้านล่างตรงนี้เลยค่ะ หมวดหมู่เพิ่มแชร์ บริการด้านในมีอยู่หลากหลายบริการมากๆก็เลือกกันไปได้เลยนะคะจะมีเรทราคาการรับการคุณภาพที่แตกต่างกันไปค่ะ ขอเลือกเป็น 4314 นะคะ 1,000 แชร์ในราคา 7 บาทเอง ตัวนี้จะเป็นรายละเอียดของแต่ละเลขบริการนะคะ ส่วนลิงก์ตัวนี้ค่ะลอกเข้ามาได้เลยค่ะ เลือกโพสต์ที่ต้องการจะใช้บริการกันได้เลย ขอเลือกเป็นโพสต์นี้นะคะ ยอดแชร์เดิมไม่มีนะคะ คัดลอกลิงก์แนะนำไปวางกันได้เลยค่ะ ปริมาณตรงนี้ขั้นต่ำอยู่ที่ 10 ค่ะ ใส่กันไป 100 เลยนะ ในราคาไม่ถึง 1 บาทนะคะ กดสั่งซื้อกันไปได้เลยค่ะ ทางระบบเด้งมาได้รับการสั่งซื้อแล้วนะคะ รอยอดขึ้นกันสักครู่หนึ่งตอนนี้ย้อนกลับไปดูหน้าประวัติการสั่งซื้อกัน แถบหน้านี้จะเป็นแถบประวัติการสั่งซื้อค่ะ จะเป็นออเดอร์ทั้งหมดที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถย้อนกลับดูรายละเอียดกันได้เลยค่ะ ทุกๆออเดอร์จะอยู่หน้านี้เลย สถานะตอนนี้ค่ะ เราทางระบบดำเนินการเติมยอดเข้ากันสักครู่หนึ่งนะคะ ช่องทางการเติมเงินตรงนี้นะคะ มีถึง 5 ช่องทางกันเลยค่ะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ ช่องทางแรกเลยจะเป็นการสแกน QR Code นะคะ อังเปา Wallet เป็นช่องทางที่ 2 นะคะ ตัวชื่อเพจตัวนี้นะคะ ด้านในมีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยค่ะ ก็เลือกกันไปได้เลยนะคะ ตัวคริปโตตัวนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะ โอนเงินต่างประเทศนะคะ ง่ายดายที่สุดเลย และยังมี True Money Wallet อีกด้วยค่ะ ไปดูบริการกันค่ะ บริการของเว็บไซต์ตัวนี้นะคะ ทุกๆบริการและทุกๆแพลตฟอร์มจะอยู่หน้านี้กันเลยนะคะ ก็สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยด้านขวามือตรงนี้นะคะ จะเป็นรายละเอียดนะคะ กดไปที่รูปดวงตากันได้เลยค่ะ สามารถเลือกดูรายละเอียดอ่านรายละเอียด และสามารถสร้างคำสั่งซื้อได้ที่หน้านี้เลย แนะนำมาตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจในตัวบริการนะคะ ก็สามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้ให้กับเพื่อนๆได้เลยค่ะ ทางเราเลยจะได้รับโบนัส 5% ของการเติมเงินของเพื่อนๆนะคะ ตัวช่วยเหลือตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ เติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้นขึ้นช้าสักนิดนึงนำเลขออเดอร์ตรงนี้ นำเลขออเดอร์นะคะ มาวางกันตรงนี้ได้เลยค่ะ แต่ละหัวข้อก็เลือกกันไปได้เลยนะคะ ตามความ ต้องการกันได้เลย ส่งรูปได้ด้วยค่ะ ส่งตัวกันไปได้เลย และมีอีกหนึ่งช่องทางก็จะเป็นช่องทางไลน์ด้านบนสุดตรงนี้นะคะ คลิกเข้าไปด้านในได้เลยค่ะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ สามารถสแกนกันไปได้เลย ตัวนี้ ไปดูช่องทางการคืนเงินกันนะคะ ช่องทางการคืนเงินตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ อยากรู้ยอดเงินที่ได้รับการคืนมาสามารถมาตรวจสอบกันได้ที่หน้านี้เลยค่ะ ช่องทางการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตรงนี้นะคะ รองรับทาง Google Play และ App Store เลย สามารถดาวน์โหลดกันไปได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ยอดแชร์ได้เพิ่มขึ้นกันมาแล้วนะคะ เป็น100กว่าแล้ว เพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์ KMM-TH กดผ่านลิงก์กันไปได้เลยค่ะ ไปเลือกใช้งานเลือกดูรายละเอียดกันได้เลย วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ